คุณเคยสังเกตไหม ว่าทุกอย่างรอบตัวเรากำลังเปลี่ยนแปลงและเสื่อมลง ร่างกายเราแก่ขึ้น โทรศัพท์ที่เคยใหม่ก็ผุพัง ของทุกอย่างเสื่อมสภาพหมด แม้แต่จักรวาลก็มีวันดับ ในพุทธศาสนาสิ่งนี้เรียกว่าอนิจจัง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็มีคำอธิบายเรื่องนี้เหมือนกัน และมันคือหนึ่งในกฎพื้นฐานที่สุดของจักรวาล นั่นคือ เอนโทรปี และก่อนที่จะรู้ถึงจุดที่เหมือนหรือข้อแตกต่างกันระหว่างอนิจจังและเอนโทรปี เราไปเข้าใจความหมายของแต่ละคำกันก่อนนะครับ ในทางพุทธศาสนาคำว่าอนิจจังหมายถึงความไม่เที่ยง หรือทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่จักรวาลก็ต้องดับสูญ ตัวเราเองก็เช่นกัน จากเด็กเป็นผู้ใหญ่ แก่ และสุดท้ายก็จากไป นี่คือสังขารไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ต่อมาเราจะมาทำความเข้าใจคร่าวๆกับคำว่า เอนโทรปี นะครับ เอนโทรปี คือระดับความไร้ระเบียบของระบบ หรือพูดง่ายๆก็คือความเสื่อมสลาย ผมจะลองยกตัวอย่าง เอนโทรปี ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนลองนึกภาพห้องที่สะอาดเรียบร้อย พอเวลาผ่านไป เสื้อผ้าเริ่มกระจัดกระจาย หนังสือวางเกลื่อนโต๊ะ ของรกขึ้นเรื่อยๆ นี่คือ เอนโทรปี เพิ่มขึ้น ทุกอย่างมีแนวโน้มไปสู่ความยุ่งเหยิง ห้องที่สะอาดจะรกเองได้ แต่ห้องที่รกจะไม่มีทางสะอาดเอง เอนโทรปี เป็นกฎของจักรวาล มันอธิบายว่าทุกระบบจะเปลี่ยนจากความเป็นระเบียบไปสู่ความยุ่งเหยิงโดยธรรมชาติ น้ำแข็งวางไว้ข้างนอก มันละลายเป็นน้ำ เอนโทรปีเพิ่มขึ้น แก้วแตกกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ เอนโทรปีเพิ่มขึ้น ดวงอาทิตย์เผาผลาญพลังงานไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ดับ เอนโทรปีเพิ่มขึ้น และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมทุกสิ่งต้องเสื่อมลง และมันก็สอดคล้องกับอนิจจังอย่างน่าทึ่ง เอนโทรปีไม่ได้เป็นแนวคิดเล่นๆ แต่มันเป็นฟิสิกส์ระดับสูงที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกศึกษากันอย่างจริงจัง มันอยู่ในกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกส์ ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎพื้นฐานที่สุดของจักรวาล นักฟิสิกส์ชื่อดังอย่างลุดวิก โบลซ์มัน เป็นคนแรกที่คิดสมการของเอนโทรปี แม้แต่สตีเฟน ฮอว์กินก็ใช้เอนโทรปีอธิบายการระเหยของหลุมดำ เอนโทรปีคือกุญแจสำคัญที่อธิบายว่าทำไมจักรวาลมีจุดเริ่มต้น และก็ต้องมีจุดจบเช่นเดียวกัน ถ้าทุกอย่างเสื่อมสลาย เราควรใช้ชีวิตยังไง แทนที่จะยึดติด เราควรเข้าใจและยอมรับว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป กฎเอนโทรปีบอกว่าทุกอย่างจะเสื่อมลง แต่มนุษย์สามารถสร้างระเบียบชั่วคราวในชีวิตได้ ผมจะลองยกตัวอย่างการสร้างระเบียบชั่วคราวท่ามกลางจักรวาลที่ไร้ระเบียบ มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ 1. การเลี้ยงดูคนคนหนึ่งด้วยความรัก ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าคุณได้อุทิศชีวิตเพื่อสร้างคนดีคนหนึ่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นลูก หลาน ศิษย์ หรือคนใกล้ชิด คุณปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ที่ดี แม้คุณจากไป แต่สิ่งที่คุณให้เขาไว้จะดำรงอยู่ สิ่งนี้เท่ากับคุณสร้างระเบียบชั่วคราวที่ส่งต่อความดีไปข้างหน้า 2. สร้างความทรงจำที่ดีกับคนที่คุณรัก เวลาอยู่ด้วยกันมันช่างแสนสั้น แต่คุณใช้เวลานั้นให้มีความหมาย เช่น เดินเล่นกับพ่อแม่ก่อนนอน ฟังเพลงโปรดกับแฟนในวันที่ฝนตก หรือหัวเราะกับเพื่อนเก่าจนลืมโลก ช่วงเวลานั้นแม้จะผ่านไป แต่มันเป็นระเบียบที่จารึกไว้ในหัวใจตลอดกาล 3. การเขียนหนังสือหรือบันทึกความคิด จากจักรวาลที่วุ่นวาย คุณหยิบปากกาขึ้นมาสร้างระเบียบของถ้อยคำ ทุกตัวอักษรเป็นการต่อสู้กับความว่างเปล่า เมื่อคุณเขียนความคิดลงไป มันอาจอยู่ต่อได้อีกนานหลังจากที่คุณหายไป มันคือระเบียบที่อาจกลายเป็นแสงไฟให้กับใครบางคนในอนาคตก็เป็นได้ 4. การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน ในโลกที่ทุกอย่างกำลังเสื่อมสลาย คุณเลือกที่จะทำสิ่งเล็กๆที่มีค่า เช่น การเก็บขยะจากชายหาด ปล่อยปลาโดยไม่หวังผลบุญ ปลอบใจคนที่คุณไม่รู้จักแม้ชื่อ มันคือการตั้งใจใส่ความเป็นระเบียบลงในระบบที่กำลังเสื่อมสลาย 5. การให้อภัยในวันที่คุณเจ็บ การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเรียงหัวใจตัวเองให้กลับมาเป็นระเบียบอีกครั้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง การให้อภัยคือพลังสูงสุด มันสร้างความสงบให้คนสองคน แม้โลกจะยังวุ่นวาย นี่คือการสร้างระเบียบภายในจิตใจ ลึกที่สุด เที่ยงที่สุด และ 6. การตระหนักรู้ ทุกครั้งที่คุณมีสติ คุณกำลังดึงตัวเองออกจากกระแสความยุ่งเหยิงของโลก คุณไม่ได้ถูกอารมณ์พัดพา คุณเลือกที่จะหยุด หายใจ และมองดูสิ่งต่างๆ อย่างเข้าใจ สติคือระเบียบระดับจิตวิญญาณที่ช่วยให้คุณอยู่รอดท่ามกลางความวุ่นวายของเอนโทรปี สุดท้ายจักรวาลเองก็ต้องดับไป ร่างกายเราก็ต้องพังลงในสักวัน แล้วคุณล่ะ จะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง ในเมื่อไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป คอมเมนต์กันมาเลยครับ คิดว่าพุทธศาสนาเข้าใจเรื่องนี้ก่อนฟิสิกส์จริงไหม